มันมันแย่แล้วรายได้แต่ก่อนเคยดีไหม
ไม่ดี วันวันวันที่ได้ได้อยู่พันเดียวบ้าปะ
แล้ว
ใช่
วันได้พันเดียวนี่ไม่พอเหรอ
ไม่เอาโอ้ยค่าลูกน้องอะมีลูกน้องด้วยนะ
โอ้โหค่าลูกน้องอีกอ่ะ
หมายถึง
ลูกน้องกี่คน
ลูกน้องสามคนน้ำไฟอ่ะ
หมายถึงยังไม่ ยังไม่หักค่าใช้จ่ายนะไม่
ยังไม่หักค่าใช้จ่ายจะพออะไรติดลบแล้ว
มัน มันแย่ทุกหย่อมย่าเลยนะ
แย่หมดทุกหย่อมเลย
แย่หมดเลยค่ะ
มัน
สำโรงขายของก็แย่
ขายกุ้งเนี่ยสวัสดิ์ใช่ไหมหัวแดงหัวหักหัวลุ่ย
มัน
สามวันยัง
น้องคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไรอ่ะถ้าน้องคิดว่าน้องทำเล็บเปิดร้านทำเล็บแล้วมัน
โอ้ย
คนมันไม่มีเงิน
จริงๆอ่ะจริงๆความสวยความงามสำหรับหนูอ่ะมันควรที่จะหาเงินง่ายมากกว่าอย่างอื่นบางคนอ่ะอดได้แต่ต้องเสื้อผ้าต้อง
อ่า อ่า
ต้องการสวยอ่า
สวย ผมต้องสวยเล็บต้องสวยสำหรับหนูคือหนึ่งเศรษฐกิจไม่ดีโรงงานไม่มีโอที
อ่า อ่า
เศรษฐกิจไม่ดีกระทบกับบริษัท ใช่ไหมบริษัทจ่ายโอทีน้อยขึ้น
เอ๊ะ อ่า
อ่าปล่อยโอทีน้อยขึ้นกำลังในการซื้อน้อยลงถูกไหมแล้วก็ตอนเนี้ยด้วยความที่หนูมองว่าเอ่อวันหยุดยาววันหยุดยาววัน
ครับ
อืม
หยุดยาวคนมักจะกลับต่างจังหวัด
อืม
อ่า
กลับบ้านเขา
จะไม่อยู่กรุงเทพกลับบ้านไปเอาข้าวไปเอาอะไรมา
ใช่
ขนของมากิน
มัน
ส่วนมากเลย
เพราะว่า
แล้วเราคิดว่าเราอยู่กรุงเทพเราแย่ขนาดนี้แล้วคนต่างจังหวัดไม่แย่กว่าเราเหรอ
แย่
แย่กว่าเราดิ
เออ
ใช่
ทีนี้ที่คุณที่คุณพูดมาทั้งหมดผมเชื่อไหมเชื่อ ตอนมันสะสมมาตั้งแต่โควิดแล้ว
สะสมค่ะใช่แล้วมันมันก็เลยดีดเลย
ใช่ พวกพ่อค้าแม่ค้าจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
ตายเรียบ
ปิดร้านปิด
ตายหมดเลยเพราะว่า
ตายเรียบ
นี่พอพูดเรื่องนี้
บางคนก็เลิกขายเลยอ่ะมัน
ตายเรียบ
เนาะ
ไม่ไหวไง
อยู่ตอนนี้จะอยู่กันยังไงนะ
ขายก็มีแต่ชักเนื้อออกมาชักเงินชักทุนออก
แต่ก็อยู่ได้มีแต่
ไม่เคยมีกำไรเพียงแค่
มาชักทุนออกมา
อืม
พยุงร้านให้อยู่ประคองร้านให้อยู่
ประคองใช่อารมณ์นั้นอ่ะ
ไหนจะจ่ายค่า
สี่เดือนที่ผ่านมา
และ
ลูกน้อง
อ่า
บางวันต้องถึงขนาดชักทุนด้วย
เรา
อืม
ไม่ใช่ว่า
ไม่เราคิดว่าต่อไปจะยังไงคิดว่าต่อไปอ่ะ
โอ้
ผมว่ายากนะที่จะฟื้น
ยาก
ยากคิดว่าฟื้นฟู
น่าจะฟื้นตัวยาก
สำสะ
ยาก
อ่า
เขาเขาก็พูดแล้วตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเมื่อเมื่อโควิดเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถคุมโรคได้ในระยะยาว
อืม
เศรษฐกิจจะพังสิบปีหลังจากนี้จะร่วงไปอีกสิบปีถ้าใครที่เก่งถึงจะมาบริหารให้มันฟื้นขึ้นมาได้ทั่วทั่วทั่วมันเป็นเศรษฐกิจโลกนะด้วยหนึ่งสงครามเกิดแล้วสองประเทศ
อ่า มายิ่งมายิ่งตอนนั้นยิ่งเกิดสงครามไอ้นั่นสองประเทศนะ
รัสเซีย รัสเซีย อ่ารัสเซีย
มาเกิดตรงนี้อีก
ใช่แล้วก็มันมีอิสราเอลอีกต่อ
เนี่ยอิสราเอลอีก
อ่า
คือหนึ่งกระทบเศรษฐกิจโลกกระทบจากโควิดอยู่แล้วเพราะว่าเขาบอกว่าเศรษฐกิจโลกจากโควิดอ่ะจะมีผลกระทบไปอีกสิบปีหน้าเพราะว่ามันมันพังคือรายใหญ่มันพังหมด
ใช่
ธุรกิจรายใหญ่มันพังหมด
แล้วแล้วตัวน้องน้องชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
แก้วค่ะ
แล้วแก้วมีความคิดยังไงว่าถ้ามันแย่อย่างนี้ยเราจะมีวิธีชีวิตในการใช้จ่ายหรือการควบคุมตัวเองยังไง ตัวตัวเรา
สำหรับหนูเหรอสำหรับหนูเหรอว่าว่า
งดเที่ยว
เออไม่การประหยัดไม่ไม่ได้ช่วยให้รวยค่ะสำหรับหนู
มันก็ยังมี
แต่แต่มันก็ทำให้
ไว้กินมื้อหน้าป่ะ
มันมีผลนิดหน่อย
แต่มันก็ไม่ทำให้เป็นหนี้คือถามว่าประหยัดเนี่ยมันไม่สามารถประคองครอบครัวได้ลูกเราประหยัดได้เหรอ เอาอะไรมาบอกว่าเด็กคนนึงต้องประหยัด
ต้องกินใช่ไหม อย่างน้อย
ร้อยหนึ่งอ่ะเด็กคนหนึ่งก็ไม่พอแล้วค่ะไปโรงเรียน
ใช่ไป
ๆอ่า
ใช่
โรงเรียน
นั่นโรงเรียนวัดค่ะกินข้าวฟรีอยู่ฟรีค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เอาไอ้เรื่องกินดิเอาเรื่องการไปเที่ยวการไปพักค้างคืนอะไรต้องลดหน่อยเนาะ
อืม
ไม่ไม่หนูหนูมองว่าหนูหนูมองว่าถ้ารายได้มันดีมันสามารถใช้ชีวิตในสิ่งที่แต่ละครอบครัวสามารถบริหารตัวเองได้อันนั้นหนูเชื่อหนูไม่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 แปลกแต่ถามว่าเศรษฐกิจไม่ดีเงินไม่ดีอ่ะมันถามว่าประหยัดทุกคนก็ประหยัด
การออกไปกินข้าวหรูๆอะไรเงี้ย
ประหยัด
มีใครไม่ประหยัดแล้วแล้วทุกคนก็ก็ก็ยังทุกข์อยู่จากการประหยัดถูกไหมไม่ใช่ว่าเออประหยัดแล้วแล้วแบบอุ้ยเรามีความสุขจังเลยในการประหยัดไม่มีใครมีความสุขจากการประหยัด
ใช่
เท่าที่พูดนะน้องน้องมีความรู้มาก
เออ
จะจะซื้ออะไรก็ต้องคิดต้อง
เก่งลูก
เออ
นั่นอ่ะจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องคิด
ใช่ใช้บอกฉันมาบอกว่าเอ้
อันนี้
ต้อง
ยพี่มีความคิดเห็นยังไงกับการใช้ชีวิตอยู่
ไม่ผมเข้าใจว่าแต่ไอ้ไกด์เก่งคนเดียวคุณแม่แก้วก็เก่งนะนั่งคุยบนรถไอ้ไกด์มันเก่งเว้ยคุยคุยหลายเรื่องก็คุยว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้พอแล้วนะก็บอกพอแล้วครับพอคือเรียนรู้แล้วทางนี้โอ้คุยดีมากผมจนผมตกใจว่า
อืม
ความจริงอะไกด์อะมันไม่ใช่เด็กที่ว่าเป็น
แม่
เออ
อ่า
อย่างนั้น
ใช่
แต่เราเราไม่พูด
หรอก
ใช่
เรื่องอื่นเรื่องเรื่องเรื่อง
อืม
อืม
เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เราไม่พูดเพราะว่ามันไม่ไม่ดีแต่ว่าผมคุยกับน้องว่าเลิกไหมบอกเลิกพอละแค่นี้พอละบอกอยากตัดจบไปทั้งหนึ่งสองสามมาตัดจบไม่ไม่
อืม
อืม
ไม่ไม่เอาต่อละก็คือแต่ว่าผมรู้ที่ผมพูดแต่มันผมถ่ายไม่ได้ว่ามันมีมูลเหตุที่ว่ามันมีอะไร
อืม อืม
สำหรับบางเรื่องที่คนไม่รู้มันแย่กว่านั้น
อืม อืมใช่
ที่น้องตัดสินใจทำซึ่งเราเราพูดหรือเราไปว่าใครไม่ได้
เออเออเข้าใจ
แต่วันนี้ก็ได้คุยกับน้องแก้วนะแม่ไกด์เนี่ย
อืม
ก็ทำร้านทำเล็บร้านเสริมสวยว่ามุมมองเศรษฐกิจตัวนี้มันแย่ทุกหย่อมย่า
ใช่
ใช
แย่
คนอดมื้อกิน่มื้อ
ทั่ว
แย่ใช่
ค่าเทอมเด็กเรียนพิเศษแต่อะไร
คนประชาชนอ่ะไม่มีเงินที่จะซื้อของแล้วอ่ะ
ซื้อไม่มีแล้ว
อย่าว่าแต่ค่าเทอมพิเศษเลยแต่วัดแค่ค่าเทอมธรรมดา
อืม
ธรรมดาเนี่ย
ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยก็ลำบากกัน
บากแล้ว
เทอมหนึ่งสามพันเนี่ย
เพราะสมัย สมัยที่เราเรียนกันเทอมละสามร้อยห้าสิบสามร้อยหก
สิ
อืม
สิบตอนนี้มันตกไป
ตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นที่จะมาต่อให้บริหาร
เทอมละสามพัน
ตั้มโทรหากูไหม
จัดจัดการอะไรก็ต้องเก่งจริงๆนะแกเนาะ
ไอตู
โทรศัพท์มันอยู่ไหน
สำหรับหนูอะหนูหนูถ้าให้หนูมองคุณเศรษฐานะ
ฮัลโหล
อ่า
สำหรับหนูถ้าให้หนูมองคุณเศรษฐาใช่เขาเก่งบริหารแต่การบริหารของเขามันจะทำให้มันน่าเชื่อถือระดับโลกปะล่ะ
ว่าไงตู บัตรประชาชนเขา
อยู่นี่ไง
คน
เพราะมันมันผลกระทบระดับโลกใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มันเป็นผลกระทบระดับโลกใช่
เอาไปให้ตูหน่อย
อืม
แต่ถามว่าทำไมตอนตอนตอนคุณประยุทธ์เป็นอ่ะเขาเขามีความมั่นคงไงทางพระมหากษัตริย์หนุนถูกไหมอ่าเขาเป็นทหารมันก็มีความมั่นคงแต่ว่าลุงตู่เขาแค่ไม่ได้ไม่ได้บริหารแบบจ๋าจัดถูกไหมแต่สำหรับหนูอ่ะก็ยังชื่นชมคุณทักษิณในการบริหารเขาสามารถหยิบจับมันก็หัวพ่อค้าแม่ค้าธรรมดา
อืม
เขาก็เลยมีความเก่งต่างกันนี่ก็คือต้องรอดูว่าคุณเศรษฐาตอนนี้จะแก้ปัญหายังไงแต่เรื่องเศรษฐกิจโลกอ่ะอาจจะอาจจะแก้ไม่ได้หรอกแต่ว่าเศรษฐกิจภายในสำหรับหนูจะทำยังไง จะทำยังไงให้
มัน บางบางประเทศนะตอนนี้
อืม
แย่มากไม่มีน้ำไม่มีข้าวนะ
ใช่
ใช่
เรายังมีนะ
ใช่
ให้มันเป็นมองดึงโลก
เรามันเป็นเมืองเมืองเกษตรด้วยไงพี่
ใช่
เมืองเกษตรด้วยไงข้าวเราก็ปลูกเอง
ใช่
ส่งออกด้วยมันก็เลยถามว่าถามว่าอยู่ภายในทำไมเราประเทศเราจะอยู่ไม่ได้อยู่ได้
อืม
เราอยู่ได้เราอยู่ได้แต่เราก็อยู่แบบไม่รวยไง
เราเพราะเรา เราปลูกข้าวกินได้นะ
ใช่
แต่เราต้องจากไปกินไปเที่ยวไปเตะเราต้องลดน้อยถอยลงบ้าง
ใช่
อย่าง
ก็เหมือนไงอย่างเงี้ย
อย่างบางเดือนไปกินข้าวนอกบ้าน หลายๆรอบต้องลดเหลือครั้งสองครั้งก็น่าจะพอ
ใช่ใช่ต้องบริหารตัวเองแบบนั้นแหละ
นะ
เนี่ย
อย่าง
ไม่บริหารตัวเองไม่ได้
น้ำมันประเทศเราแท้ๆแต่
เออ เรากินแพงข้าวประเทศเราแท้ๆเราซื้อแพงเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ
อืม
สำคัญ
เนี่ย
เนี่ยแหละค่ะ
แทนที่อะ
ใช่เนี่ยแหละค่ะ
เราส่งออกไปนี่
เนื้อ
อืมเนี่ยแหละค่ะ
คนประเทศอื่นกินถูกกว่า
ของเราใช่
คนของเราอีกใช้ถูกกว่าเราอีก
แต่ตอนนี้หนูมองว่าเขาเขาพยายามที่จะดึงจีนให้กลับมาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
เออ
อืม
ผมจะพูดให้น้องแก้วฟังนะ
อืม อืม
ผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทดีกว่ามันมีบริษัทหนึ่งจ้างคนงานออก
อืม
ถามว่าเป็นบริษัทของเครือยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาอันนี้เล่าให้ฟังนะ
อืม อืม อืม
เขาจ้างคนงานออกผมก็เลยวันนั้นผมเจอผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาผมถามว่า
อืม
ทำไมถึงจ้างพนักงานออก เขาก็เลยบอกผมว่าเหตุที่จ้างเพราะว่า สหรัฐอเมริกาตัดการซื้อขายกับจีน
อืมใช่
พอจีนมันเป็นลูกค้ารายใหญ่พอตัดปุ๊บ
ของเขาใช่
ยอดคนซื้อมันลดน้อยถอยลงด้วยการที่เขาแบบสองมหา
ใช่ อืม
ยักษ์ใหญ่มหาประเทศสองอำนาจเนี่ย
อืม ใช่
ไม่ไม่โอเคกันพอไม่โอเคกันเนี่ยการซื้อขายจีนคน
อืม
ใช่คนจีนเยอะ
จีนเยอะที่สุดในโลกต้องการบริโภคอุปกรณ์
ประชาชนเยอะ
ใช่
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยของสหรัฐพอไม่ขายให้
อืม
อืม
คนงานของสหรัฐที่เป็นคนไทยเราทำอยู่ตกจ้างออก
อืม
งานโอทีไม่มีเหมือนที่น้องพูดนี่เห็นชัดเจนมากนะ
อืมชัดเจน
เนี่ยบริษัทเอ
เออ ตัวนี้เนื่องจาก
เนี่ย โทรศัพท์มือถืออะหัวเว่
ที่
เออ
ยอะหัวเว่ยอะ
อาที่
เออ
ที่แน่ๆ
เป็นเรื่อง
ก็เกิดจากเกิดจากสองมหาอำนาจนี้ทะเลาะกัน
ใช่
มีผลกระทบจริง
ใช่ หนึ่งหนึ่งอเมริกากับจีนเนี่ยเขาเขามีเขามีปัญหาอยู่แล้ว
ๆอ่า
แล้วเขาก็เริ่มมีปัญหาบานปลายขึ้นเรื่อยๆมันก็เลยกระทบกับการส่งออก
อืม อ่า
ทั้งสองประเทศอยู่แล้ว
นี่แหละเรื่อง
และดันมามีสงครามอีก
นี่เกิดจากเจอเกิดจากผมสอบถามเรื่อง
อืมใช่
ออกเขาจ้างออกเฮ้ยบริษัทยักษ์ใหญ่จ้างออกจ้างออกเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจ้างออกเพราะอะไรเฮ้ยจ้างออกแค่นี้เองเหรอไม่
ใช่ อืม
ไม่ไม่
อเมริกาแม่งตัดเลยเห็นป่ะแบบ
ตัดเออ
มันมันตัดความสัมพันธ์
ว่าหัวเว่ยบริษัทเอหัวเว่ย
เออ
เออ
โทรศัพท์ยี่ห้อหัวเว่ยห้ามใช้ในประเทศ
อันนี้ นี่ก็ขออนุญาตขออนุญาตคุณยายนะก็ยายหมูตู้กับน้องแก้วแม่ของน้องไก่นะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมานั่งคุยก็โอ้โหผมคือไม่ได้คุยก็ไม่ได้รู้ว่าแต่ละคนนะเกิดจากเศรษฐกิจมันไม่ดีนู่นนี่นั่น้
โอ ย
เราเศรษฐกิจแต่เราก็ต้องสู้นะมีชีวิตอยู่
อืม
ก็เนี่ยเมื่อวานคนเก็บตังค์ที่ตลาดนัดซีเอ็มอ่ะไปไปทำเล็บที่เรา
อืม วันนี้คลิปเดี๋ยวคลิปนี้สารวัตรขออนุญาตเพื่อนนะมานั่งคุยกันนะมานั่งกินข้าว
อ่า
ค่ะค่ะ
ก็ขอบคุณมากนะซื้อข้าวมาเลี้ยงผมโอเคมากน้องแก้วนะสวัสดีครับ
ค่ะ